จ้าจ้าจ้าเคยไปส่องนกไหม
ไม่เคยนะ ทำไมเหรอ
คือเขาเห็นอะมีแต่คนสนใจเรื่องนก สนใจอยากไปส่องนก เขาอยากรู้อะนกมันก็เหมือนกันหมด
ไม่เหมือนกันเลย โมนิกลองหันดูทางนี้สิ นกตัวนั้นกำลังหาอาหารอยู่ อีกตัวก็กำลังบินเล่นอยู่ สีไม่เหมือนกัน ลักษณะก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อ๋อ ก็อยากเห็นบ้างจัง แต่เราจะเห็นได้ที่ไหนล่ะ
เราต้องไปหาส่องดูนกนะ
ใช่
ทำอะไรกันคุยกันสองคนไม่บอกอีกแล้วนะ
คือพวกเขาสองคนอะอยากลองไปเห็นความแตกต่างของนกบ้าง เหมือนที่จ้าได้บอกไปเมื่อกี้
พอจะมีแนะนำไหม
ที่บ้านเราไง บ้านเราอะอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติตาดหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์ เดินทางไปได้สะดวกสนใจไหม
อืมน่าสนใจนะ ไปกันเลยไหม
Let's go!
อุทยานแห่งชาติตาดหมอก ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ตำบลนาป่า มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน สูงราว หนึ่งพันสามร้อย เมตร อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปี ยี่สิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส พืชพรรณหลักเป็นป่าผสมผลัดใบ ป่าดิบเขา ป่าดิบแล้ง และป่าเต็มรัง
แล้วอุปกรณ์ล่ะ
ก็มีกล้องดูนก กล้องส่องทางไกล กล้องถ่ายรูป สมุดบันทึก คู่มือศึกษาธรรมชาติ แล้วก็แอปพลิเคชัน Marine Bird คู่ใจของพวกเราไง
เอะแต่เราไม่มีกล้องนะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงเลย ทางอุทยานมีให้ยืมอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีการใช้ เราก็สอบถามเจ้าหน้าที่ หรือสอบถามพ่อเขาก็ได้นะ พ่อเขาทำงานอยู่ที่นั่น
เส้นทางที่ปรึกษาเนี่ย ที่ไหนเหรอ
จูจูเก็บไว้เป็น secret นะ นี่ไง secret ที่เราบอก เราจะเริ่มเดินทางจากที่ทำการอุทยาน ไปถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ระยะทางประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตร เราก็จะเจอจุดส่องนกจุดที่หนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเดินต่ออีกสักหน่อยสักประมาณ สอง กิโลเมตร เราก็จะเจอจุดส่องนกจุดที่สอง และจุดสุดท้ายอะนะ อยู่ไม่ห่างเลย อยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เราก็จะได้ส่องนกครบทั้งสามจุดแล้ว หลังจากที่เราได้ข้อมูลจากการสำรวจแล้ว เราจะนำข้อมูลมาจัดกระทำและจำแนก
โดยเราจะจำแนกนกแบบอนุกรมวิธาน ตั้งแต่อันดับ วงศ์ และชนิด พร้อมทั้งระบุสถานภาพของนกแต่ละชนิด ว่าเป็นนกประจำถิ่นหรือนกอพยพ และนำข้อมูลมาเปรียบเทียบและวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด สี่ แบบ ได้แก่แบบที่ หนึ่ง ดัชนีความหลากหลาย โดยใช้ข้อมูลจำนวนชนิดของนกทั้งหมดที่พบ และสัดส่วนจำนวนของนกชนิดนั้นๆ ต่อจำนวนของนกทั้งหมด และแบบที่สอง ดัชนีความสม่ำเสมอ ซึ่งใช้ค่าดัชนีความหลากหลายชนิดของนก และจำนวนชนิดของนกทั้งหมดที่พบ
และแบบที่ สาม ความสำคัญของนกแต่ละชนิดจากค่าความชุกชุมสัมพัทธ์ โดยเราจะเอาจำนวนจุดสำรวจที่พบนกชนิดนั้นๆหารด้วยจำนวนจุดสำรวจทั้งหมดคูณด้วย หนึ่งร้อย และแบบที่ สี่ ความชุกชุมหรือความถี่ของการปรากฏ เราจะเอาจำนวนครั้งที่พบนกชนิดนั้นหารด้วยจำนวนครั้งทั้งหมดที่ทำการสำรวจคูณด้วย หนึ่งร้อย จากนั้นเราจะนำข้อมูลทั้งหมด มาจัดทำข้อมูลและเผยแพร่ผ่าน อีบุ๊ก โบรชัวร์ โปสเตอร์ ให้แก่นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจสำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การศึกษาและสำรวจความหลากหลายและความชุกชุมของนกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกในครั้งนี้ เชื่อมโยงกับ เอส ดี จี ข้อที่ แปด การสนับสนุนรายได้จากการท่องเที่ยวที่ไม่ทำลายธรรมชาติ ควบคู่กับการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศบนบก เอส ดี จี ข้อที่ สิบห้า จ้านกก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย ไออุ่นขอบคุณนะที่พาพวกเราไป แต่สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน
สุดท้ายก็ต้องแพ้ล่ะ
เพราะว่า
ลาไปก่อน